ยุ่งอะไรด้วยอะ
<chuckles> ดีนะมีตัวยุ่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่มีตัวยุ่งนะคอยขัดนะ
จุมจี โอ้ยจุมจีอย่าพูดงี้จุมจีไม่ต้องไปไหนไกลจากฉันจุมจีต้องเป็นอมตะ
โอ้ย นี่ยังเล่าเล่าไม่หมดนะว่าแบบว่ายังไม่อยากบอกหรอก มีความรู้สึก เอ๊ะ ตัวก็นอนอยู่เนี่ยทำไมเขาหัวหัวเนี่ย หัวเนี่ยมันหมุนม้วนนะม้วนแล้วขามันก็ม้วนตาม อ้าวเรานอนอยู่บนที่นอนนี่หว่า ก็ตามรู้ตามดูนะจริงว่าจะไม่เล่าให้เจียนฟังหรอกรอไม่อยากพบอยากเจอสิ่งแบบนี้นะกลัว เออแรกๆตกใจเหมือนกันนะ พอพอนึกถึงคำที่ว่า อย่าตกใจเท่านั้นก็ตามรู้ตามดูก็ เอ้า พอสักประมาณสี่นาทีเนี่ยก็ เอามาดูอีกที ก็เปิดเจียนฟังอยู่นั่นแหละมาดูอีกที เอ้า เอ้ามันจะเข้าไปเขตปกติมันคืออะไรไง แล้วมันมันมันแปลกๆในตัวเนาะแปลกเนาะแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกแต่ต้องต้องให้มันดูอีกทีก่อนเอ๊ะ หรือว่าเราเป็นไอ้เนี่ย ความดันขึ้นวะเอ๊ะบ้านก็ไม่หมุนหัวก็ไม่เวียน เอ้ามันไม่ใช่นี่หว่า มันหมุนเหมือนเหมือนเหมือนมันจะหลุดออกจากตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีความกลัวไงก็เลย ก็เลยหูแต่หูนะก็ฟังเกียนกับคุยกันอยู่นะ แต่มาดูตัวเองตัวเองก็ยังนอนอยู่มีความรู้สึกว่านอนอยู่แต่ว่า หัวเนี่ยมันหมุนเป็นวงกลมๆอ่ะ หัวมันหมุนอย่างเงี้ยว่าไม่เคยเป็นนะ เนี่ยถึงบอกว่าไม่อยากเจอหรอกกับสิ่งพวกนี้นะกลัว แค่นี้ละ เป็นไงอยู่ได้ป่ะเลยเนี่ย
ความ ความ ความกลัวมันเกิดจากความไม่เข้าใจ ไอ้ที่เราหมุนนั่นน่ะ
เออแบบนั้นแหละ
ไอ้ที่เราหมุนน่ะ
อืม
เขาเรียกว่าไร้แรง
ใช่มันเหมือนตัวมันจะลอย จะลอยออก
นั่นแหละ ก็คือเข้าสู่คำว่าภาวะนิพพาน
อ๋ออืม
เพราะฉะนั้นน่ะเอาไว้ใช้ตอนที่เวลาจะหมดลมหายใจสุดท้ายอ่ะให้กลับมาต่อตัวเนี้ย
อืม
หรือแม้แต่ทุกวันเนี้ยก็อย่าไปกลัวมันไปตามมันนั่นแหละ
อืมอืม
ไปตามมันเลย มันจะไปยังไงก็ให้มันไป รู้สึกให้ได้ก็คือได้ยิน
อืมได้ยิน
ได้ยินไว้ เออเกาะเสียงไว้ที่เราได้ยินน่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ แค่นี้มันก็รู้แล้วว่าจุมตรีอ่ะท่าสุดท้าย
อืม
เออ
ตอนเจียนพูดเออระหว่างปลายกับฐานน่ะ มันหมุนเลยนะออกจากห้องน้ำมานอนลงมาเฉยๆอ่ะ
อืม
พอถึงพูดถึงตอนนั้นนะมันหมุนเลยอ่ะก็ยังยังยังเหลือกดูปลายเท้าอ้าว
อืม
เท้าก็จะลอยขึ้นไว้เฮ้ยแต่ว่าเท้ามันอยู่เฉยๆนะ
อืม
มีความรู้สึกว่าเท้ามันลอยหมุนไปตามหัวนะหมุนเป็นวงกลมอ่ะ
อืม
เนี่ยอดรนทนไม่ไหวเล่าให้เจนฟัง ว่าที่แรกว่าจะไม่เล่าหรอกมัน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 เป็นยังไง เวียนหัวก็ไม่เวียน บ้านหมุนก็ไม่หมุนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังฟังเจียนคุยกัน แค่นี้แหละไม่มีอะไรจะนอนแล้ววันนี้อยู่ร้านเดียว เสียมาก
ก็ถ้าเจออีกก็ไปตามนี้แหละ
แต่ก็
ไม่ต้องไปฝืนไปเรื่อยๆ หายใจ ตามจังหวะ ของความเป็นจริงที่มันหมุนๆนั่นแหละ
โอ้ยมันจะลอยออกนะเจียน
มันไม่ออกไปไหนหรอก
อืม
อืม มันเพราะว่าอะไร เพราะมันตัวเรามันอยู่ที่พื้นอยู่เลย เห็นไหมล่ะ
อืมมันเบา
เออ นี่ลืมตาหรือหลับตา
มัน ลืมตาอยู่
โอ้
ลืมตาดูอ่ะลืมตาดูอ่ะว่ามันคืออะไรไง เออว่าเอ้า มันเบาหวิวเลยนะมันเบาหวิว เอ้าเอ้าเอ้าพอสักเดี๋ยวตีนขึ้นแล้ว ก็เลยโอ้ยเนาะอย่าอย่ามาอย่าอย่าให้ อืมอะไรมากมาย
เรียกว่าร้ายแรงเรียกว่าร้ายแรง
มันแค่นี้
นี่แหละครสของครส
เออ
มันเป็นครส
นั่นแหละก็นึกไปถึง
ล้วนๆแล้ว มันไม่มีบอท ไม่มีนอนคอนแล้ว ไม่มีนึกคิด
อืม
ไม่มีบอท
อืมอืม
มันไร้แรง
ตอนนี้ไม่มีอะไรในหัวเลยนะ
อืม
อืม
อืม นั่นแหละเขาเรียกไร้แรง ไร้แรง
อืม
ก็เรียกค่าคงที่มันยกขึ้น มันยกเราขึ้น
อืม
หรือแม้แต่คำว่าค่าไม่คงที่ของเราอ่ะ มัน clean and clear มากๆ จนมันไม่มีน้ำหนัก
อืม อืม
เออ งั้นเราก็ตามมันไป หลับตาตามเลยได้ยิ่งดี จะได้เช็คในตาว่ามันเจออะไร มันจะเห็นอะไรก็ไม่ต้องไปตกใจ เพราะว่ามันอยู่ในตา ซึ่งมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว ต่อไปเวลามันเกิดขึ้นอีกก็หลับตาหายใจตามไปเลย ดูมันไปเลย ดูไปทั้งคืนเลย
อืม
พอถึงเวลาปุ๊บง่วงก็หลับ หลับไปเลย ถ้าไม่ง่วงก็ค่อยๆ ค่อยๆหายใจ แล้วก็ลืมตาแค่นั้นก็เปลี่ยนอิริยาบถ
อืม
นี่แหละ
แค่นี้นะ
เดี๋ยวคืนนี้สัมภาษณ์สดนะ
ไม่สดไม่สดจะนอนแล้ว อืมอย่าสดเลยเมื่อบ่ายนี้ก็ลุงรู้แล้วนั่นน่ะอืมจุมจีกันนึกว่าอยู่เจียนคุยกับจุมจีสองคนอ้าว หลอกกันในแบบนี้
เคจบ
หลอกอ่ะ
จบ
โอเคจบจบจบ